ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ การทำเครื่องแกงของร้านครัวคุณยายของเรานะคะ เครื่องแกงของเราจะทำสดๆทุกวันเลยนะคะ เราทำเครื่องแกงสดๆมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ของเราเราไม่มีค้างคืนนะคะ เราทำคืนนี้แล้วก็เช้าเราก็แกงเลยนะคะ นี้นะคะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยเราทำสดๆนะคะ ไม่ว่าน้ำยาขนมจีนหรือแกงทุกชนิดนะคะ ของเราจะทำเครื่องแกงสดๆเลยนะคะ เน้นความสะอาดนะคะ ของเราเน้นความสะอาดนะคะ ก่อนที่เราเข้าเครื่องปั่นนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราจะล้างก่อนนะคะ นี่นะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จนะคะ เราถึงจะไปเข้าเครื่องปั่นนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างเราล้างก่อนนะคะ ค่ะเครื่องแกงของเรานะคะ เราทำแบบพิถีพิถันเลยนะคะ พิถีพิถันแล้วก็เน้นความสะอาดนะคะ นี่นะคะ ปั่นเองสดๆเลยนะคะ ทุกวันเลยนะคะ